2หารอะไรได้ใกล้เคียง29ครับ2อะไรได้ใกล้เคียงได้29กดเครื่องคิดเลขได้อยู่บ้าน
14.5 ค่ะ
แย่งกันตอบเลยทีนี้เนาะก็เป็น 14.5 นะครับอย่างงั้นเราก็จะใช้ 14 เพราะว่า2คูณ14เป็น28ใส่เศษอะไรดีครับมันยังไม่ถึง29ใส่เศษอะไร
เศษหนึ่งค่ะ
ดีมากนะครับเราจะหารต่อไหมจำได้ยังจำได้ยังพองี้พอจำได้หรือยัง2หารต่อนะครับ2หารต่อ2อะไรได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับ14ครับ2อะไรเอ่ย
27 ค่ะ
ขอบคุณมาก2 7 14ทีนี้มันไม่มีเศษนะครับทำยังไงใส่เศษอะไร
เศษศูนย์ค่ะ
กนกวันเศษ0นะครับก็หารอีกนะครับอย่าเพิ่งหยุดเราจะยังไม่หยุดนะครับเอา2มาหารไปเรื่อยๆ2อะไรได้ใกล้เคียง7ครับ
236ค่ะ
ตอบอยู่คนเดียวเลยกนกวัน2 3 6ใส่เศษอะไร
1ค่ะ
หารต่ออีกไหมเพราะว่ามันมากกว่าฐาน2ไหมตัวเนี้ยเลข3มันยังมากกว่า2ใช่ไหมเราก็จะหารไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะน้อยกว่า2นะครับก็เอา2มาหาร2หาร3ได้กี่ครั้งครับ
1ครั้งค่ะ
1ครั้งเนาะแล้วก็เศษอะไรเศษ
เศษหนึ่งค่ะ
1เนาะแบบนี้ดีมากเลยเวลาเราเขียนย้อนนะครับเพื่อที่ให้คำตอบมันถูกเราเขียนย้อนอะไรย้อนขึ้นไปใช่ไหมจำได้ไหมเมื่อวานอ่ะเอาอีเส้นแดงๆมาขีดก่อนนะไอ้เส้นแดงๆอ่ะเอามาใส่ก่อนเขียนเป็น
1111011
ดีมาก1 1 1แล้วถ้าจะให้ถูกก็ต้องทำไมด้วยห้อยด้วยเลข2ด้วยแต่ตรงนี้เราไม่ต้องห้อยแล้วนะเพราะว่าในคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เขียนไว้ห้อยเนาะเวลาเรียนตอบก็คือตอบแบบนี้เลย59ก็เขียนเป็นเลขฐาน2ได้1 1 1 0 1 1นะครับทีนี้มีการบ้านให้พวกเรากี่ข้ออีก3ข้อที่จะต้องไปลองฝึกเติมนะครับข้อ2นี่63เดี๋ยวครูจะช่วยอีกช่องเดียวนะเผื่อหลายคนจะทำไม่ได้63มาใส่2หารอะไรได้ใกล้เคียง63ครับ
31.5
ดังนั้นเราก็จะใช้อะไร ช่องนี้ใช้
31ค่ะ
มากเลยจารุวรรณ31เศษอะไรครับ มีเศษไหม
31 เศษ 1ค่ะ
ดีมากแล้วก็ไปลองหารนะไปลองหารแล้วก็เอา2มาหารไปเรื่อยหารไปเรื่อยพอได้คำตอบขึ้นมาก็ย้อนขึ้นไปนะแบบนี้ก็น่าจะพอทำได้นะครับให้ไปลองฝึกนะครับแล้วคุณครูจะทำแบบฝึกเพิ่มมาให้อีกเนาะวันนี้เขียนโปรแกรมมาไม่ทันเนาะก็เลยเขียนได้แค่ 2-3 ตัวอย่างเดี๋ยวก็จะใส่แบบฝึกหัดมาให้อีก นะครับก็วันนี้เข้าเรียนมากันไม่กี่คนเนาะครูสอนแป๊บเดียวนะครับแต่หวังว่าจะได้ความรู้ในการหารเนาะ ไปลองทำนะไปลองทำฝากการบ้านไว้ข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4เนาะก็คือ63แล้วก็124แล้วก็201นะครับไปลองทำนะทีนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมหลังจากที่เรามีลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวครูจะ copy ลิงก์ไปให้นะครับ copy ลิงก์ไปให้ แล้วก็พอพวกเราทำการบ้านเสร็จเนาะพวกเรายังไม่เข้าใจว่าส่งยังไงใช่ไหมครับ หลักการส่งก็ไม่ยากเนาะกดสีตรงนี้สีฟ้าๆนะครับ finish นะครับกดส่งมาเลย ส่งมาปุ๊บ จะมีสองส่วนเนาะคือส่วนแรกก็คือเช็คคำตอบนะครับถ้าเช็คคำตอบมันจะไม่ส่งมาหาครูนะครับแต่เราจะรู้ว่ามันถูกหรือผิด เข้าใจไหมถ้าเราเช็คปุ๊บเราจะต้องทำใหม่หมดเลยนะครับมันจะไม่ส่งมาหาครูนะแต่ถ้าอยากจะให้ส่งมาหาครูก็ต้องกดอะไรอีเมลเนี่ยด้านข้างนี้นะครับ email my answer to my teacher นะครับก็เลือกมา ติ๊กครับ1ช่อง หลังจากทำการบ้านเสร็จนะ ติ๊กนะครับแล้วก็ให้ใส่ชื่อจริงเรานะครับ ชื่อจริง enter your full name ตามภาษาอังกฤษเนาะ enter your full name ก็คือใส่ชื่อจริงคือก็เด็กหญิงอะไรก็ว่าไปนะครับเด็กหญิงสวย <laughs> มากๆนี่ก็ได้อะสมมุตินะครับเดี๋ยวคุณครูลบได้เนาะ group level ก็ใส่ออกมาเป็น1นะครับทับ1/2เนาะ เดี๋ยวคุณครูมีงานเพิ่มแล้วต้องไปละ แล้วก็ ใส่โรงเรียนเป็นสามเงาวิทยาคม รับโทรศัพท์แป๊บนะครับ ครับอาจารย์สวัสดีครับ ครับ ครับผม อ๋อได้ครับ โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวบุมเดินไปครับเดี๋ยวบุมเดินไปครับ เดี๋ยวครับ ได้ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ ครับ <laughs> สวัสดีครับ ตรงไปแล้วนักเรียนส่วน enter code นะครับ ตรงนี้ใส่เป็นรหัสที่ครูจะต้องให้ไป ห้ามใส่รหัสอย่างอื่นนะ ถ้าใส่อย่างอื่นนี่ก็ทำไมมันจะไม่ส่งมาหาครูนะครับ สามารถดู enter code ได้จากเว็บไซต์นะครับ ที่ครูจะส่งให้ไปด้วยเนาะใส่อันนี้เท่านั้นนะ SKY23ZU11QX นะครับ ถ้าไม่ส่งอันนี้มันจะส่งไปหาครูคนอื่นนะครับ แล้วก็เอาห้องรหัสส่งที่ได้นะครับ แล้วก็กดอะไรลูก send มาหาครูนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าพวกเราส่งคำตอบแล้วนะครับนักเรียนครับวันนี้ครูต้องรีบไปแล้วเนาะขอปิดคลาสแต่โดยเร็ว <laughs> แค่นี้นะ เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ทีหลังนะครับ ไปก่อนนะช่างมารอแล้วจ้าแค่นี้ก่อนนะ ได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้